ในโลกใบนี้มีเรื่องให้เรานั้นค้นหาคำตอบอีกมากมาย โดยที่เรียกได้ว่าหาคำตอบแบบไม่มีที่สิ้นสุด และเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์นั้นยังคงถกเถียงกันอยู่ถึงปัจจุบัน และเรื่องนั้นคือ โลกที่เรานั้นอาศัยอยู่ มีทรงกลมหรือมีทรงแบน และวันนี้เราจะมานำเสนอ สิบสอง ทฤษฎีของคนที่เชื่อว่า โลกใบนี้นั้นมีทรงแบน ทฤษฎีที่หนึ่ง โลกใบนี้แบนเหมือนแผ่นดิส โดยแน่นอนว่าแผนที่ของพวกเขานั้นจะแตกต่างออกไป โดยความเชื่อนี้นั้นมีมาตั้งแต่สมัยหลายพันปีมาแล้ว ก่อนที่นักวิทยาศาสตร์จะประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าดวงดาวที่แท้จริงเป็นทรงกลม ทฤษฎีที่สอง เป็นทฤษฎีสมคบคิดเพื่อความเชื่อทางศาสนา ด้วยเหตุผลทฤษฎีโลกกลมนั้นเป็นเหตุผลที่ทำลายความเชื่อทางศาสนา เพราะถ้าโลกเป็นดวงดาวเพียงดวงหนึ่งในระบบสุริยจักรวาล จะทำให้แนวคิดพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกเพื่อให้ถิ่นฐานที่อยู่อาศัยแก่มนุษย์ จะดูไม่น่าเชื่อถือในทันที ทฤษฎีที่สาม แรงโน้มถ่วงเป็นภาพลวงตา โดยชาวโลกแบนเชื่อว่าวัตถุไม่ได้พุ่งลงไปข้างล่างตามทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตันแต่อย่างใด แต่ทว่าโลกของเราตั้งหากที่กำลังเคลื่อนที่ไปข้างบนเรื่อยๆ โดยพลังงานลึกลับบางอย่างที่เรียกว่า พลังงานมืดหรือ Dark Energy ซึ่งเป็นพลังงานในสมมุติฐานที่เผยแผ่อยู่ทั่วไปในอวกาศ และมีแรงโน้มถ่วงเพิ่มสูงขึ้นตามอัตราขยายตัวของเอกภพ ทฤษฎีที่สี่ นาซาเป็นเรื่องหลอกลวง ไม่ใช่แค่เรื่องโลกกลมหรือโลกแบนเท่านั้น แต่ชาวโลกแบนนั้นเชื่อว่าทั้งหมดที่เกี่ยวกับนาซานั้นเป็นเรื่องหลอกลวง ไม่ว่าจะเป็นนีลอาร์มสตรองผู้เหยียบดวงจันทร์ หรือนักวิทยาศาสตร์เป็นพันๆคนทั่วโลกที่ทำงานให้กับนาซา การเดินทางไปอวกาศทุกอย่างเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นในสายตาของชาวโลกแบน โดยพวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างภายใต้ร่มเงาของนาซาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกมที่ซับซ้อนเพื่อปกปิดความจริงจากชาวโลก ทฤษฎีที่ห้า มีกำแพงน้ำแข็งสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุตอยู่ที่ขอบโลก เพราะชาวโลกแบนเชื่อว่าจริงๆแล้วโลกของเรานั้นอยู่ที่แอนตาร์กติกา แล้วแอนตาร์กติกาก็มีกำแพงน้ำแข็งสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุตล้อมโลก แต่ก็ไม่จบเพียงแค่นั้น เพราะเพื่อปกป้องไม่ให้คนปีนข้ามกำแพงออกไปขอบโลกได้ ทางนาซาจึงจัดพนักงานรักษาความปลอดภัยเพื่อคุ้มกันกำแพงเหล่านี้ไว้ ทฤษฎีที่หก โลกเป็นเหมือนเครื่องบินไม่ใช่ดาวเคราะห์ โดยชาวโลกแบนเชื่อว่าโลกเป็นเหมือนศูนย์กลางของระบบสุริยจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวนั้นกำลังเคลื่อนที่อยู่รอบตัวเรา ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นั้นมีขนาดเล็กที่อยู่ห่างไปเพียง สามสิบสอง ไมล์ และห่างขึ้นไปราว สามพัน ไมล์ ส่วนดวงดาวที่หมุนตามเข็มนาฬิกา อยู่ห่างไปเพียง สามพันหนึ่งร้อย ไมล์เท่านั้น ทฤษฎีที่เจ็ด เส้นขอบฟ้าเป็นเส้นตรงเป๊ะ เพื่อนๆเคยเห็นเส้นขอบฟ้าแนวโค้งที่เป็นภาพถ่ายจากนาซาไหมคะ เพราะชาวโลกแบนเชื่อว่าเป็นเรื่องโกหก โดยพวกเขาให้เหตุผลว่าภาพถ่ายที่ทำให้เรามองเห็นเป็นเส้นแบบโค้งนั้น เป็นภาพตัดต่อของนาซาเพื่อนำมาหลอกลวงชาวโลก ซึ่งความเป็นจริงแล้ว เส้นขอบฟ้านั้นเป็นเส้นตรงเป๊ะ ทฤษฎีที่แปด ถ้าโลกนั้นเป็นทรงกลม เครื่องบินจะต้องบินออกไปอวกาศ ชาวโลกแบนเชื่อว่า ถ้าโลกเป็นทรงกลม เครื่องบินจะต้องบินเอาหัวลงไปหาพื้นตลอดเวลา เพื่อให้โค้งตามเส้นของขอบโลก หรือถ้านักบินนั้นหันหัวตรงไปเรื่อยๆ เครื่องบินจะพุ่งออกสู่อวกาศ มากกว่าโค้งออกไปตามรอบขอบโลก ทฤษฎีที่เก้า ดวงดาวอื่นก็แบน แต่อาจเป็นเพียงทฤษฎีสมคบคิด เพราะถ้าคุณเป็นชาวโลกแบน คุณจะไม่เชื่อภาพถ่ายที่ทางนาซานั้นเผยแผ่อย่างแน่นอน และดาวพฤหัสก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ โดยชาวโลกแบนหลายคนเชื่อว่าดวงดาวดวงอื่นๆมีอยู่จริง แต่มันก็มีลักษณะเป็นทรงแบนเหมือนโลกของเรานี่แหละ ทฤษฎีที่สิบ ดาวเทียมไม่มีอยู่จริง โดยชาวโลกแบนเชื่อว่าทุกอย่างเป็นเพียงการตัดต่อภาพ ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว จะมีดาวเทียมเป็นพันๆดวง โคจรอยู่รอบโลกก็ตาม ส่วนคำอธิบายเรื่อง สัญญาณวิทยุ โทรทัศน์ หรือ จี พี เอส เรื่องเหล่านี้ยังไม่มีคำอธิบายจากชาวโลกแบนออกมาให้เห็น ทฤษฎีที่สิบเอ็ด ป่าไม่ใช่ของจริง แต่แค่คิดว่ามันเป็นของจริง โดยชาวโลกแบนนั้นได้เปิดเผยทฤษฎีสุดแปลกในปี สองพันสิบเจ็ด ว่า ต้นไม้ที่เราเห็นนั้นไม่ใช่ต้นไม้ มันเป็นเพียงแค่พุ่มไม้ขนาดใหญ่ โดยคนที่เชื่อว่าโลกกลมนั้นนิยามสิ่งเหล่านี้แตกต่างกันออกไป เช่น ภูเขา หินผา เนินหิน แต่สำหรับชาวโลกแบนเชื่อว่ามันคือต้นไม้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีอะไรในโลกที่ก่อตัวมาจากลาวา หรือการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก ไม่ว่าจะเป็นภูเขา หุบเขา หรือทะเลทราย ทั้งหมดเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ถูกทำลาย จากพลังงานที่ไม่สามารถระบุได้ในหลายพันปีก่อน ทฤษฎีที่สิบสอง อะไรก็เป็นไปได้ถ้าคุณเชื่อ ซึ่งทฤษฎีนี้สอนว่าการเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนั้น อะไรๆก็จะง่ายไปหมด โดยยกตัวอย่างว่า ถ้าคุณมองไม่เห็นเส้นโค้งของโลก นั่นแปลว่าไม่มีเส้นโค้ง และไม่ต้องพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ใดๆทั้งสิ้น และนี่ก็เป็น สิบสอง ทฤษฎีของชาวโลกแบน เพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และมีสาระไหมคะ ถ้าคิดว่าใช่รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ